สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ วันนี้เรามาดูช่างรมควันครับ เราจะเคยเห็นแต่ไส้กรอกรมควันนะครับ วันนี้ช่างรมควันครับ <laughs> อยู่ใต้ร่มอีกต่างหาก ช่างด่วนกำลังฝึกความแข็งแกร่งให้ลูกน้อง
ทำได้ละทำได้ละ
<laughs> ฝึกความแข็งแกร่งให้ลูกน้องอยู่ตอนนี้
ไอ้พวกงานเนี่ยสามารถหายใจทางเหงือกได้
<laughs> หายใจทางผิวหนัง นี่คือวิธีการดัดเหล็กนะครับ เราจะดูวิธีการดัดเหล็กและนำไปใช้นะครับสำหรับใครที่เบิ่งอยู่นะพี่น้อง นี่เห็นบ่เหล็กงอๆ มื้อวานมาสี่คน มื้อนี้มาหลายกว่าเก่าครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้งานก็สิมีวางนี่แหละครับ ผูกเหล็กคานนะครับ เตรียมหล่อ ผูกเหล็กแล้วก็สิขึ้นแบบนะครับ ไม้แบบ ขึ้นแบบแล้วก็จะเอิ้นรถปูนเข้ามาเท เทหล่อคานนะครับ น้องบ่อยู่ก็สิได้ถ่ายช่างนี่แหละให้เบิ่ง ความคืบหน้าทาง
ชำระเงินสำเร็จ 150.00 บาท
บ้านน้องนะครับ เช้าวันที่ 25 นะครับ 25 กรกฎาคม เวลา 9 นาฬิกาครับตอนนี้ เนี่ย อากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ ลมดี สังเกตควันไฟครับ สังเกตใบบักม่วง นี่คือลมนะครับ ลมดีครับ แดดก็บ่มีบาดนี้ แดดไม่มีนะครับ ลมดีนะครับ ช่างทำงานแบบสบายๆ ครับ อากาศแบบนี้ มี FC สอบถามเข้ามานะครับว่า เมื่อวาน เห็นไอ้ พากันไปเก็บเห็ด เก็บเห็ดแล้วก็มีจังหวะหนึ่ง แม่ลูกเพิ่นขึ้นไปลงท่งอยู่ท้ายรถนะ พ่อเอกถ่ายคลิปอยู่ป่าเห็ดนะครับนี่ พ่อชิตาก็เลยไปนำลาวเมื่อคืนนี้ <laughs> ข้อยเห็นแดงจึ่งขึ่ง ข้อยก็เมี้ยนเลยแหล้วพุ้นนะ ที่ไหนได้ บ่าวโทนหลงครับ หลงเวลานะครับว่า มันมีต่างประเทศเมื่อคืนนี้ ไปคิดพ้อตอน 2 ทุ่มครึ่งแหม บ่ทันการแล้ว ถ้าคิดพ้อตอน 2 ทุ่ม 10 นี่คือสิหมานอยู่ คิดพ้อตอน 2 ทุ่มครึ่งเลยบ่หมานครับ ก็เลยบ่ได้นำเพิ่น ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ้าเอาวันที่ 1 นี่ละ กับรัฐบาลไทยนะครับ จัก 18 ล้าน 618 168 168 18 ล้าน ครับ บรรยากาศยามเช้าๆ 9 นาฬิกาครับ กำลังจะแพ็คเสื่อครับพี่น้อง กำลังว่าจะแพ็คเสื่อนะครับนี่ พอดีทีมช่างมันเข้ามานะครับ ก็เลยขอเก็บภาพบรรยากาศความคืบหน้านะครับ ให้ FC ได้เบิ่งก่อนนะครับ แพ็คเสื่อแล้วก็จะไปส่งเสื่อนะครับ แล้วก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง ถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้ให้เบิ่งไปเรื่อยละ เพราะว่าอยู่บ้านก็เงียบเนาะครับเนาะ น้องบ่อยู่ก็สิบ่มีหยังถ่ายให้เบิ่งคือว่านั่นล่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวของทีมงานรถตู้ก็ติดตามช่องพ่อเอกนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะครับ ทางช่องหรือว่าทางเพจนะครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ ทาง YouTube ทางเพจ Facebook นะครับ ติดตามได้นะครับพี่น้อง ครับ 5168 แน่นอนครับ บ่มีแดดครับ อากาศดีแฮง ลม อันนี้คือจากการคาดคะเนน่าจะเป็นพายุนะครับ แต่ว่ายังมาบ่ฮอดเฮา หรือว่าเฮาอาจสิถูกผลกระทบนิดหน่อยนะครับ ก็เลยฝนบ่ทันตก ก็รอติดตามครับว่าสิตกหรือบ่นะครับ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อพี่น้อง FC นะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ ฝากเบิ่งโฆษณาเป็นกำลังใจให้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ